สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น อี พี แรกของ SiiTHONG COFFEE อาหารดีคู่ครัวไทย ซึ่ง SiiTHONG COFFEE นะคะจะมีเมนูอาหารเด็ดๆ โดยทุกๆเมนูอาหารนะคะจะมีกาแฟ SiiTHONG COFFEE เป็นส่วนผสมค่ะ กาแฟ SiiTHONG COFFEE ค่ะ มีสมุนไพรถึง สามสิบหก ชนิดในซองเดียวนะคะ เมนูแนะนำของเราในวันนี้อกไก่ทอดสมุนไพรเทมปุระค่ะ เอาไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวตามเข้าครัวมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สอนเริ่มจากการชงกาแฟ SiiTHONG COFFEE ด้วยน้ำร้อนค่ะ คนให้เขาเข้ากันดี แล้วก็ปล่อยไว้ให้เขาเย็นก่อนค่ะ มาต่อด้วยการหมักไก่ค่ะ ส่วนผสมนะคะมีอกไก่โดยสอนล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำ หั่นเป็นชิ้นพอเหมาะตามต้องการค่ะ ใส่พริกไทยค่ะบดละเอียดลงไปในชามผสม ผงพริกปาปริก้าค่ะ ผงกะหรี่ ตามด้วยพระเอกในวันนี้ค่ะ คือกาแฟ SiiTHONG COFFEE ที่ชงผสมไว้เรียบร้อยแล้วปล่อยให้เย็นเรียบร้อยนะคะ ใส่เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วก็ทำการแรปซีลนะคะ ไม่ให้ไก่แห้งแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ มาถึงขั้นตอนของการคลุกแป้งแล้วก็เทมปุระค่ะ โดยแป้งทอดในวันนี้นะคะ สอนเลือกใช้แป้งบัวแดงครึ่งหนึ่งแล้วก็แป้งว่าวอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เพื่อให้แป้งทั้งสองตัวเข้ากันดี แล้วก็มีความละเอียด ร่อนแป้งหนึ่งรอบค่ะ เกล็ดขนมปังปกติก็สามารถซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปละค่ะ แต่ว่าวันนี้สอนเลือกที่จะใช้ขนมปังแล้วก็นำมาบดนะคะ ให้เป็นผงแบบนี้ สามารถใช้ได้เซมๆเลยนะคะ แบบเดียวกันค่ะ ทำการล้างมือให้สะอาดค่ะ ตอนนี้น้ำเปล่าพร้อมค่ะ เกล็ดขนมปังไก่แล้วก็แป้งจ้า นำไก่คลุกลงในแป้งให้ทั่วค่ะ จุ่มลงในน้ำแบบรวดเร็วนะคะ คลุกต่อด้วยเกล็ดขนมปังให้ทั่วเช่นกันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ คลุกเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ โดยสตาร์ทจากไฟแรง พอร้อนเรียบร้อยนะคะ ให้ลดอุณหภูมิลงมาก็ประมาณราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสค่ะ เตรียมชามสำหรับรองนะคะ มีกระชอนแล้วก็มีทิชชู่สำหรับซับน้ำมันค่ะ วิธีการเทสนะคะ ว่าน้ำมันพืชของเรามันร้อนได้ที่หรือยังนะคะ สอนใช้ขนมปังค่ะโยนลงไป เช็คดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ น้ำมันพืชได้ที่ใส่ไก่ลงไปได้เลย วันนี้นะคะเนื้ออกไก่หนึ่งกิโลกรัม สอนใช้น้ำมันพืชหนึ่งลิตรครึ่งจ้ะ การใช้อุณหภูมิที่พอเหมาะคือไม่เกินประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ จะทำให้เราสามารถนำน้ำมันพืชเนี่ยมาทอดได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เพราะถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ จะทำให้น้ำมันพืชของเรามันไหม้ ห้ามนำกลับมาทอดอีกนะคะ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพค่ะ การทอดนะคะ เราจะกลับด้านแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เหตุผลเพราะว่าถ้าเรากลับด้านบ่อยจะทำให้ไก่ของเราอมน้ำมันได้ค่ะ พอเห็นไก่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ สอนเปิดไฟแรงสุด เพื่อไล่น้ำมันนะคะ ออกจากไก่ค่ะ กลิ่นหอมมากๆ สีสันสวยงามน่ารับประทานสุดๆค่ะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงความกรอบเนาะ อกไก่ทอดสมุนไพรเทมปุระ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ กับน้ำจิ้มไก่ อร่อยอย่าบอกใครเชียว ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แสนอร่อยด้วย เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่คุณคริสชอบมากๆ เป็นอีกหนึ่งเมนู favorite ของเขาเลยทีเดียวค่ะ SiiTHONG COFFEE อาหารดีคู่ครัวไทย อย่าลืมติดตามนะคะว่าครั้งหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรกันค่ะ แต่สำหรับตอนนี้ขออนุญาตไปทานอกไก่ทอดสมุนไพรเทมปุระกับคุณคริสก่อนจ้า ชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย